อีเอ๋ได้พูดเอาไว้ จงก้มหัวให้แกนะ ช่วยกูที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 
I believe I can fly.
ส่งมาอีก
ความหวังนั่งน้ำตาริน
จงกรหรอกอย่างมือมันทำได้แค่นั่งจงกรม อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆดีไว้มึงอยู่นิ่งๆอี เอาแล้วมันเดินเข้ามาทำไมวะเนี่ย
แกเฮียวิบัติการแก๊กไล่ล่านาคอส
เฮ้ย เลิกจูกไอ้เหี้ยอยู่นิ่งๆ
พี่น้องเขาต้องซิกแซกพี่ต้องใช้ซิกเซนพี่
อ้าวชิบหายแล้วชิบหายแล้วเราต้องซิกแซกเราต้องซิกเซนเราต้องซิกเซน นี่ไง นี่ไง ซิกเซนไอ้น้อง
โรจิโรจิดูไอเทมทีมผมดิ ทุกคนอยากจะเป็นผู้ใช้สายผู้ใช้คริ
<laughs> พวกผู้ใช้ครี แต่อาจจะไม่แปลกก็ได้อาจจะไม่อัปยศก็ได้เพราะว่าหมาป่า
ลมหายใจเข้าลมหายใจเข้าลมหายใจ
จะ
ลมหายใจ
เดี๋ยวนะมึงรอดได้ยังไงวะแล้วเดี๋ยวมึงรอดได้ยังไงวะ อูอีอ่ะนี่ไงนี่ไงแม่นไอ้เหี้ย
ดิจิตอล
อ้าว
เล่นบอลแบบ
ไอ้เหี้ย
อ๋อใช่ใช่เดลต้า
จงกรกูทำหน้าที่ได้ดีมากไอ้เหี้ยจงกรกูว่าจงกรมีประโยชน์ตอนนี้แหละ